อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่น map จำลองการเป็นช่างตัดผมนั่นเองซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่เราเนี่ยมาลองการตัดผมเดี๋ยวเราจะลองตัดผมด้วยตัวเองกันก่อนนะอ่ะเริ่มจากชั้นก่อนเลย ปืดแบตเตอรี่ไถ อุ้ย
ว้ายตัวอะไรอ่ะ
ทรงอะไรอ่ะ
ว้าย
เดี๋ยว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 
อะไรอ่ะอันนี้เรียกทรงผมได้ด้วยเหรอ
ว้าย ว้าย ว้ายตัวอะไรวะเฟอร์ไอ้วะ
โอ้ฉันว่าไปฝาก
ทำไมมัน
เฟอร์
ทำไมมันเป็น
ไอ้วะเฟอร์ไอ้กล่องกล่องกระดาษ
ทำไมเหมือนเหมือน เหมือนกล่องกระดาษเลยอะ
ไอ้กล่องกระดาษไอ้กล่อง
เอากล่องกระดาษแปะ
โอ้โห
กระดาษ
หัว
อ่ะไหนไหนไหน
ว้ายไอ้กล่องกระดา
เอากล่องกระดาษแปะหัวทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ษนี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูหมี
อ่ะ
อุ้ย
นี่
อะไรอ่ะ
ทรงอะไรอ่ะ
อุ้ย
นี่
นี
เป็น่ไงอะหมี อะไรอะว้ายอะไรอะทรงอะไรอะ
เฮ้ย
ฉันก็เปลี่ยนแล้วนะดูดิ
โอ้จินตลาเหรอจินตลาเหรอ
อันนี้อะไรอ่ะทรงอะไรอ่ะ ทรงอะไรอ่ะ
ไอ้ชุดนักเรียนน่ะโอ้โหไม่จับเลยอะ
โอ้โห หัวเกลียด
เอาก็ช่วงนี้ช่วงนี้เปิดเทอมนี่เราก็ต้องตัดแบบให้มันเรียบร้อยหน่อยเปล่า
โอ้ ย โอ้ยโบราณโบราณดูดิโอ
ไหนไหนไหนเอ้ยเดี๋ยวแล้วครูบอดี้จะตัดยังไงอะไม่มีผม
ย ไหนโอ้ดิตัดผมไงอะฮะ
นั่นน่ะดิคิดอยู่เนี่ย
อ่ะไหนลองดิ
อันไหนลองไหนลองลอง
ทำดิ
นี่
อะไรอะโอ้
มับ
โอ้โห
จินตลาว้ายจินตลา
ไหนอีกอีก
แตงโมแตงโมแตงโม
โอ้โหโอ้โห ไหนอีกอีกนี้อีกนี้ครูบอดี้ไหน
ไหน อุ้ยอะไรอ่ะโอ้
โอ้ยทรงน่าเกลียดมาก
ย
ไหนแกนี่แกนี่ลองดิแกนี่
อะไรนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวดูฉัน
อ่ะแกนี่ลองนี่แกนี่ลอง
อยู่เฉยๆดิอยู่เฉยๆ
นะ นี่เป็น
อุ้ยญี่ปุ่น
เกอิชา
ญี่ปุ่น
ป้าป้า
โอ้ย
โอ้อะไรอะเลกเก้เห
อ่ะ
อะไร
รอเลกเก้เห
บ๊อบ
อ่ะ
รอ
มาเล่เหรออันเนี้ยบ๊อบมาเล่เหรอ
โบบาเล่เลกเก้
โอ้โห
บอกมาเย่
ไหนใครไหนใครฮาที่สุดอาสามคนพร้อมกันพร้อมกันสามสอง
อ่ะได้ได้
สองสามปึ๊บ
หนึ่ง
อ้าว
อุ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ย แกนี่ทรงอะไรอ่ะ
อะไรอะ แกนี่แกนี่ฮาสุดแกนี่ฮาสุด
อะไรอ่ะ โอ้
ฉันสวยที่สุดในปัตตภ
อะไรเนี่ยโหพวกแกไม่ได้เรื่องเลยดูฉันซะก่อน
ี ชม
อ่ะไหนแกดิ
โอ้ยอะไรอ่ะ
twintail เหรอ twintail เหรอ
ตลกแกดี้อ่ะ
โอ้เก ชา โอ้ยแกซี่แกนี่อะไรอ่ะ
ดูแกดี้ดิ
เฮ้ยดูดิ
หมีดิเท่
หุย
ชาวล็อก
ตาย
ชาวล็อก
หุยชาวล็อก
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ตรงพังเหรอฮะอะไรอ่ะ
อย่างอย่าง อย่างแกไม่ใช่ชาวล็อกหรอกแกล็อกประตู
อุ้ย
อ่ะอุ้ยน่ารักจังเลยตัวเองไหนไหนน่ารักจังเลยอะตัวเองตัวเธอ
ดู ดูน้อยบวกแดง
อุ้ย
เดดล็อกเหรอคุณวดีเดดล็อกเหรอ
dreadlock dreadlock เฮ้ย dreadlock
อะไรอะเดดล็อกเหรอเดดมองเทงไงนี่ดู
อุ้ย
อุ้ย
หู
หัวน่าเกลียดมาก
หัวสาลาย
หัวสาลายโอ้ย
สาลาย
เปลี่ยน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 
อะไรอะ อะไรอะ
หัวแกจะตลกอยู่เลยเจ้าต่อตอร์ปิโดไอ้บ้า
อ่ะฉันเปลี่ยนกันอะ
เฮ้ย mohawk ได้ mohawk ของจริง
มาดิมาดิมาหัวเหลี่ยมนะบอกไว้ก่อนเลยนี่ไง
เฮ้ยเราชาวล็อกชาวล็อก
โอ้โห อุ้ยอันนี้เท่ว่ะดูดิ
เอ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเจ้าหมี
อะไร
หัวอะไรเนี่ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะหัวอะไรหัวอะไร Final Fantasy เหรอ
เฮ้ยเอางี้เอางี้คอนเทนต์ของเราวันนี้
แกนี่อะไร นะ
story ของเราวันนี้ก็คือให้เพื่อนๆโหวตใครฮาสุดในคลิปเนี้ยก็คือ
อีจ้าบอกไว้ก่อน
ที่หนึ่งไปเลย อะไรอ่ะ <laughs> ครูบอดีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแก
ตัดผมยังไง
กูบอดี้อะไร
ตัดผมยังไงให้แถมแว่นมาด้วย
โอ้ยดูแกดดี้แกดดี้น่ารักอ่ะอันเนี้ยเหมือน
เฮ้ยแกนี่อะไรเนี่ยเหมือนเด็กข้างบ้านเลยเนี่ยแกนี่
เหมือนเด็กเลยอ่ะ
ใช่ใช่เนี่ย
ทรง twintail เหรอ
ยายชอบชมมีมากๆเลยเหมือนยายกลับไปเป็นเด็กน้อยอีกครั้งหนึ่งงี้
twintail เหรอ
โอ้ทรงผมไม่ฮาเลยของฉันน่ะเพราะฉันดูดีเกินไป เนี่ย
ดูดีตายอ่ะแกหน้าก็แก่ผมยังแก่ผมยังงอกว้ายหัวโล้น
อุ้ย ซามูไร
ไอ้ซูโม่ซามูไร
ซามูไร
วาย
ซามูไร
วาย
เฮ้ยแล้วแล้วพวกนี้คืออะไรอ่ะอ๋อต้องให้ได้ห้าสิบหรอเฮ้ยแต่ว่าไม่ได้เราต้องดู reaction ทรงผมไปเรื่อยๆนี่อะไรอ่ะ <laughs> แต่ละอย่าง
อะไรอะ แต่ละอย่างดีๆทั้งนั้นเลยอะดูดิ
เฮ้ยห้าสิบแล้วห้าสิบแล้วน่าจะแข่งได้แล้วมั้งอันเนี้ยไหนดูดิ fight เหรอสู้กัน อ๋อคลิกแข่งคลิกมา แข่งกับ barber แข่งกับช่างตัดผมนะครับ นี่ฉันชนะอ๋อพอชนะ <laughs> พอชนะเราจะได้ตัดผมเขาไป อ๋อเข้าใจแล้วอ่ะมาสู้กันอีกที ฮึบแข่งกันตัดผมแข่งกันตัดผม เรียบร้อยหัวโล้นไปสาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกดดี้แกดดี้ออกมาสิแกดดี้
นี่ไงล่ะ เดี๋ยว
ดูหน้าฉันสิ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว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 อันนี้แกนนี่หรือแกนดาบถามจริง
โอ้โห
<laughs> ดูดิหมี
ไอ้แกนดับเฮ้ย
แกนดาบ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
คูบาดิ
นี่มันแกนดับนี่หว่า
คูบาดิ แกก็ไม่ต่างกัน
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวตลกเฮ้ยไอมูโซ่ตัวตลกเฮ้ยจะจะต่อตอร์ปิโดอะไรตัวอะไรเนี่ยฮะหัวอะไรเนี่ย
เลยตัวตลก เอ้ยเดี๋ยวนะ อุ้ย
อะไรอ่ะมีเขาด้วยอ่ะไว้
เป็นซาตานอะ เฮ้ยนี่เขาบอกให้มาตรงเนี้ยกาชาเหรอ
ใช่
อ๋อมีกาชาด้วยเจ้าหมี ฮึบได้ uncommon เปิดได้อีกปะ เอาถ้วยรางวัลนะครับต้องใช้ถ้วยรางวัลก็คือต้องไปชนะเขา โอเคแล้วใส่สัตว์เลี้ยงหาก่อนนี่เพื่อความเก่งกาจนะครับคูณ เราก็จะได้สัตว์เลี้ยงมาสองตัวคนนี้ใช้เท่าไหร่คนนี้ใช้เจ็ดร้อยถ้าจะสู้กับผู้หญิงคนนี้เจ็ดร้อยโอเคได้เลย
เรียบร้อย ไม่มีใครเขาสู้กับแกหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวหาฮาฮาก่อน อุ้ยดูดิดูทรงฉันดิ
ไหนทรงอะไรทรงรัฐบาลเหรอ
ไหน
ดูดิ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เฮ้ยคุณยายทรงอะไรอ่ะ
คุณยายทรงไอติมโคนเหรอฮะ
แต่ละคน
ไม่ใช่ ฉันชงหมูหยอง
ทุกคนมันมี auto ด้วยนะกด auto ได้เนี่ยมัน
เฮ้ย
มันก็คลิกเองเห็นไหมอุ้ยคุณยายสวยมากทรงนี้
อะไรอ่ะคุณยายอะไรอ่ะ
เรามาตัดใกล้ๆกันเร็วเราจะได้เห็นเออใครฮาสุดนะครับเพื่อนๆคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่า พี่ต่อฮามากคุณยายฮาสุดเออครูบอดี้น่าเกลียดสุดเจ้าหมีก็เจ้าหมีก็น่ารัก
เอา
เดี๋ยวนะเฮ้ยฉันสู้ได้แล้วทุกคน เป็นกำลังใจให้ด้วยสู้กับผู้หญิงคนนี้
ลุยลุย
มาเลย ใครจะเป็นช่าง barber ที่เก่งที่สุดมา ไฟไฟกันไฟกัน เธอหัวร้อนไปซะเรียบร้อย เป็นไงโอ้ ทรงนี้น่าเกลียดอะเปลี่ยน <laughs> เปิดกาชากันพวกเรามา ขอแล
บอกว่าจะสี่สิบแล้วนี่เจ้าต่อตอร์ปิโด
uncommon น่ะ ขอใส่ก่อนอันนี้เรียบร้อยฉันได้สัตว์เลี้ยงมาสามตัวแล้ว เป็นไงอ๋อถ้าจะสู้กับเดวิดต้อง ห้าพัน แต่ว่ามันมีคูณสองด้วยนะคูณสอง ร้อยเก้าสิบเก้าโอเคไม่แพงมาก ร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็แถมมีหมุน spin อีกอ๋อต้องรอเวลานะครับสิบห้านาทีถึงจะเปิดได้เข้าใจแล้วแล้วอีเวนต์นะนี่ก็มีอีเวนต์อันนี้ รับก่อนโอเค โอ้มีสัตว์เลี้ยงแบบขายเป็น Robux ด้วยทุกคนก็มีของฟรีอยู่นะครับใครไม่อยากเสีย Robux ก็แล้วเนี้ยกล่องของขวัญ เคมเคม โอเคเฮ้ยได้สัตว์เลี้ยงฟรีปะเนี่ย ได้วาน legendary มาหนึ่งตัวเราได้วานเข้ามาแทนนะครับโอ้ยส่งส่งอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ย สู้ได้แล้วสู้กับเดวิดได้ มาเดวิดมาเจอกันหน่อย มาดูกันหน่อยเดวิด พลังเยอะเหรอเรา ฉันคือช่างตัดผมอันดับหนึ่งหัวโล้นไปซะเจ้าหมีทำอะไรทำไมเงียบจัง
ตัดผมอยู่สู้กับคนอยู่
โอ้โห เกิดการแข่งขันกันเกิดขึ้นนะครับเจ้าหมีจริงจังมาก เฮ้ยเปิดกาชาต่อดีกว่าขอ Legendary rare ก็ได้ Epic โอ Common เปิดอีกเหลือห้าสิบยังมีอยู่ ฟึบไป Common อีกแล้ว Common ออกมาบ่อยจังแต่ว่าเรา craft ได้นะถ้าตัวซ้ำอ่ะอย่างอันเนี้ยเนี่ยเราก็ craft เฮ้ยเราต้องถอดก่อนใช่ปะใส่สามตัวแล้ว craft ใช่ปะอ๋อมันต้องห้ามันต้องห้าถึงจะ craft ได้ไม่ใช่สามเข้าใจผิดอันนี้มี click shop ด้วยอัปเกรดคลิกเดี๋ยวนะอ๋อนี่เราสวมใส่ได้อ๋อมันจะคูณมากขึ้นแต่ว่าเราเติมไปแล้วว่าดีคลิก อันนี้คูณห้าน่าจะเยอะกว่าเดิมนะ เฮ้ยทุกคนมันคูณ เนี่ย ถ้าเกิดเราอัปเกรดคลิกอะมาอัปเกรดนี้ได้เราก็จะมีเป้าหมายว่าทรงผมต้องเท่าไหร่มันถึงปลดล็อกเข้าใจแล้ว อย่าลืมมาคลิกตรงนี้ด้วยนะทุกคน อันนี้สัตว์เลี้ยง ที่เราสะสมมาได้ มาตอนนี้สู้กับใครได้บ้างเนี่ยเฮ้ยโครงกระดูกมิสเตอร์โบน มิสเตอร์โบนสู้ได้แล้วมาเจอกันหน่อยมิสเตอร์โบน มา fight กัน โอ้ใส่หมวกกันน็อกด้วยเหรอใส่หมวกกันน็อกก็หัวโล้นได้เรียบร้อยนี่โกนหัวกันน็อกซะเลยเปิดจืดนี่ common หกสิบเดี๋ยวไม่ได้แบบ legendary อะไรเลยเหรอ rare ก็ไม่ออกเลยเหรอ โอ้โหเศร้ามากแต่ไม่เป็นไรใส่ไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยวถ้าหนึ่งแสนสามารถสู้กับเจ้าเต่านี้ได้หนึ่งแสนพอดีเลย มาดวลกันหน่อยเจ้าเต่าผู้เฒ่าเต่า นี่ระดับบอสนะครับ ระดับบอส
พูดอะไรนะพูดเอาเต่า
ใช่ดิแข่งอยู่แข่งอยู่ ฮึบ เรียบร้อยชนะแต่มันหัวโล้นอยู่แล้วอะ มันหัวโล้นอยู่แล้ว <laughs> มันไม่มีเอฟเฟกต์อะเจ้าหวีดูดิ
ไหนอะไรไม่มีเอฟเฟกต์
เนี่ย เออเรามาแข่งกับผู้เฒ่าเต่าดิ
ไหน
เนี่ยชนะอีกแล้วอะ
โอ้ยผู้เฒ่าเต่า
นี่มาเปิดดีดีกว่ากาชานี้สุดโหด จึง uncommon
นี่นี่ดูทรงผมฉันจะก่อนเจ้าตอร์ปิโด เดี๋ยวฉันจะร้องเพลงให้ฟังนะ
ฮะ
เย่
โอ้โห
โอ้เอาอะไรมาอุดปากแกนี่ได้ไม่ไม่น่าเกิดมาเลยเนี่ย
เอ่อ โทษนะนี่นี่เอลซ่าหรือเออเออซ่า
แกอย่าพูดอย่างนี้สิเจ้าต่อตอร์ปิโดฉันอุตส่าห์หาตั้งนานกว่าจะ
สภาพ ถามจริง
ว่าเอลนิโยมากกว่าเอลนิโยจะชัดเลยเนี่ย
ได้ทรงเนี้ย
นี่
ไม่
นี่ร้องเพลงหรือโหหน้านาคเนี่ยถามจริงเหอะ
ไม่ใช่เอลซ่าแล้วอย่างเงี้ย อ่ะทุกคนโหวตกันว่าของใครเนี่ยฮาที่สุดนะครับดูเห็นไหมเอ้าฉันเผลอไปคลิกอ่ะ
ไอ้หัวกล่องกระดาษเหมือนเดิมเลย
อ่ะขอใหม่ โอ้ย
เสมอเหรอ
ไม่ใช่
อ่ะ
เสมอเหรอ
สเมิร์ฟสเลอร์ปี้แก
อ่ะอ่ะทุกคน
หิวเลย
นี่ดูครูบอดิดูคุณยายดูเจ้าหมี โหวตนะครับใครฮาสุดฉันไม่เล่นก็ได้โถเอ้ย
อะไรมองอะไรจิ้มตาหลุดเลย
โบแดงอ่ะ เออครูบอดีเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็เหล่าแฟนคลับก็เล่นนะครับเนี่ยนี่ใครชอบแบบนี้ก็มาเล่นกันได้นะครับอุ้ยอันนี้เท่ไปละขอไปเป็นช่าง barber ต่อว้าวอันนี้เฟี้ยวมากเจ้าหมีดู
ไหน
ดู เป็นไง โอ้โหชาวร็อกนะครับ ไปละ
หัวหนาม
หัวหนามบ้าเลย
ไอพีสุขภาพ
ไป เทพีอะไร
คิดคนเดียวแกด้วยเหรอ
เท เทพีพังพิดานะดิไปแล้วบาย
ใช่
บ๊ายบาย